ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้แอดมินกะสิมา คุยคบปะกันหลังเลขออกนะคะกะ เมื่อวานนี่เป็นวันที่2พฤษภาคม2564นะคะ ผลปรากฏว่าเลขก็ออกข้างบน 501 272ข้างล่างก็ออก18เนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใดโชคดีบ่เนาะ อยู่บ้านนนทิยานี่ก็รู้สึกว่าคนถืกหลายอยู่พี่น้องมันก็มีเลขตรงกันหลายๆสำนักเลขเพิ่นฝันแน่เลขอายุคนตายแน่เลขขันน้ำมนต์แน่นะอ่างน้ำมนต์นะคะอ่างน้ำมนต์อยู่บ้านนนทิยานี่ค่ะรู้สึกว่าคลิปทั้งเฮาปล่อยลงไปนี่ก็เข้าหลายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิมาเว้าว่าเข้าคลิปใดแน่นี่ก็ อยากจะคุยกับพี่กับน้องก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่เพิ่นถืกนะคะถืกที่มีโชคมีลาภในงวด วันที่2ที่ผ่านมานี่นะคะข้างบนข้างล่างก็มีคนถืกหลายอยู่ค่ะบ้านนนทิยานี่ก็ เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็มีคนถืกผู้ละหลายแสนอยู่นะคะก็ขอดีใจนำเพิ่นก็ สำหรับผู้ถืกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดวงดีงวดนี้เพิ่นก็ถืกคือเก่านะคะแล้วเราสิมาเว้าให้ฟังว่าคลิปใดของคุณพ่อคุณแม่ดวงดีมันมี2คลิปนะคะคลิปใดเข้าถ้าผู้ใดเข้ามาใหม่บ่ได้ติดตามทุกคลิปอาจสิบ่รู้นะคะ ว่านนทิยาเว้าเรื่องคุณพ่อคุณแม่ดวงดีนี่เพิ่นเป็นหยังที่มาที่ไปนี่เป็นจั่งใดนะคะ เราสิไปเว้าให้ฟังว่าคลิปใดแน่เข้าแน่นะคะเฮาสิมาทวนให้เบิ่งเพราะว่างวดนี้เป็นงวด วันที่2พฤษภาที่ผ่านมานะคะเป็นงวดที่ปล่อยคลิปลงหน่อยที่สุดเพราะว่ามันเป็นโควิดเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่ได้ไปหาข่าวไสเพราะว่ามันก็อันตรายเราไปเราบางสถานที่เพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นก็ย้านเฮาเฮาก็ย้านเพิ่นผู้ลางคนอาจสิเข้าใจอยู่นะคะ แต่ว่าบางเลขบางสถานที่น่ะเพิ่นส่งมาให้แอดมินก็ลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ เลขเพิ่นก็เข้าคือกัน แต่ว่าบางสถานที่ก็เป็นอยู่บ้านแอดมินแต่ว่ามาคำนวณเบิ่งแล้วเลขที่เข้าหลายที่สุดคืออยู่เขตบ้านแอดมินทั้งนั้นนะคะ อยู่อุดรนี่รู้สึกว่าจะเข้าคลิปเดียวนะคะ ก่อนเฮาสิ ไปฟังไปชมว่าคลิปใดเข้าแน่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากช่องนนทิยาไว้กับพี่กับน้องเนี่ยเด้อค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจหาตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ เข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ คลิปที่หนึ่ง เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะสูตรคำนวณปทุมธานีนะคะ ฟัง ผู้ใดเขามาใหม่อาจสิบ่รู้เรื่องนะคะ แต่ว่าคนเก่าเพิ่นสิรู้แล้วค่ะว่าสูตรคำนวณปทุมธานีนี่เป็นเลขอีหยังนะคะ ส่วนมากนี่จะเข้าเลขวิ่ง ตามแอดมินเฮ็ดมานี่รู้สึกว่าจะผิดแค่ หลายๆงวดผิดแค่งวดเดียวนะคะ นอกนั้นก็เข้าเลขวิ่งบางครั้งก็เข้าสองตัวล่างเข้าสองตัวบนบางครั้งก็เข้าสามตัวโต๊ดบางครั้งก็เข้าสามตัวตรงนะคะ แต่ว่างวดนี้นะเพิ่นให้วิ่ง9กับ2มาเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าเลขวิ่ง2นะคะเพิ่นให้วิ่ง9กับ2บนล่างก็เข้า2แต่ว่าเลข2ตัวเพิ่นตัดให้เฮาน่ะมีแต่2ไว้ต้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลข3ตัวน่ะมันเป็น 925 418 630 20แต่ว่า18เพิ่นบ่ได้ตัดให้ก็มาออก18ล่างนะคะ แต่ว่าเลข2ตัว25 20 28 96 24 26นะคะก็ไปออก72นะพี่น้องเนาะในสูตรคำนวณปทุมธานีเพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเข้าคือบ่เข้าเลยก็คือเข้าเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดเพิ่นมักเลขวิ่ง บางครั้งนนทิยาลืมลงเลขวิ่งให้เพิ่นก็โทรมาเอานะคะก็โทรมาขอเลขวิ่ง บางครั้งเพิ่นก็คอมเมนต์มาขอนะคะ เพิ่นมีทุนหลายสำหรับผู้ใดเพิ่นมีทุนหลายเพิ่นก็วิ่งเพิ่นก็ได้กำไรแทบทุกงวดนะคะ กับผ่านไปเลขสูตรคำนวณปทุมธานีถ้าเกิดเพิ่นส่งมาให้ส่วนมากเพิ่นสิส่งมาเร็วนะคะแอดมินถ้า บ่ช้าเกินไปก็อาจสิลงให้ตอน เย็นๆนะคะ ของมื้อถัดไปของมื้อเลขออกนะคะ อาจจะเป็นมื้อนี้หรืออย่างช้าที่สุดคืออาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นคือเก่านะคะสำหรับผู้ใด รอเลขสูตรคำนวณของปทุมธานีนะคะก็ผ่านไปหนึ่งคลิปนะคะ คลิปที่สองนี่ก็ เป็นคลิป ขอสองรอบปู่ก็ให้โตเก่า อยู่วัดพระแท่นนะคะ ขอสองรอบปู่ก็ให้ตัวเก่าตัวนี้ตัวนี้นะคะ คือมันเป็นคลิปนี้นะคะ ซื้อคลิปว่าขอสองรอบ ปู่ก็ให้ตัวเก่าขอสองรอบก็ให้ตัวเก่าตัวนี้ตัวนี้ คือเลขในคลิปนั่นนะมันสิมีเลขที่เพิ่นขอเสี่ยงเซียมซีอยู่วัดพระแท่นเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขอรอบแรกก็ให้2เกต เปลี่ยนกระบอกเขย่าแล้วก็ให้2เกตคือเก่านะคะแล้วเลขลูกเพิ่นบอกก็คือ198นะคะ ก็สรุปเลขออกมาก็คือออกเกต2บนนะคะแอดมินไปทำคลิปตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งทุกคลิปอาจจะจำได้อยู่เด้อค่ะเด้อนี่ก็เข้า72นะคะคลิปนี้ ในคลิปที่ขอกี่รอบก็ให้โตเก้านะคะ โตเก้าโตเก้านี่ก็คือตัวนี้7227นะคะ ก็เข้าไปแล้วคลิปที่สอง อยู่วัดพระแท่นอยู่จังหวัดอุดรนะคะ แล้วคลิปที่สามคลิปที่สามนี่เป็นคลิปของน้องเขยนะคะเพิ่นบอกว่าไม่เคยตามใครตามแต่ทะเบียนรถนะคะ คลิปนี้มันสิมีเลขทะเบียนรถกับเลขความฝัน น้องเขยเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเลข1881นี่ซื้อหลายมากๆเลย แต่ว่าบ่ทันออกนะคะ แต่ว่าบ่ออก แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าสิบ่ซื้อเพิ่นสิซื้อทะเบียนรถเพิ่นแล้วก็มีลุงเขียวนะคะลุงเขียวมาเว้านำกันเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ปลาตัวใหญ่ปลาตัวเดียวนะคะ เพิ่นก็ตี1881ในคลิปที่ว่า ไม่เคยตามใครตามแต่ทะเบียนรถน่ะก็สิมีเลขสรุปเลย ช่วงท้ายๆแอดมินสิสรุปเลขให้แต่ละคลิปนี่สรุปต้นท้ายนะสรุปว่าเลขในคลิปนั้นก็คือ6996กับ1881นะพี่น้องเนาะกับเขา18ล่างเนาะพี่น้องเนาะคลิปที่3ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็สิมาเว้าสุดที่4สุดที่4นี่เป็นเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อขายของเก่านะคะ คุณพ่อขายของเก่านี่เป็น ด้วยความอุปการะจากคุณพี่เฮงหมูเลี้ยงเพิ่นส่งคลิปมาให้นนทิยาปล่อยลงช่องของเฮาเบิ่งนำกันนะคะก็เป็นคุณพ่อขายของเก่าเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นจะให้72ล่างเนาะพี่น้องเนาะมันก็ไปออกบนนะคะก็เสียดายคือกันนะคะเพิ่นให้ล่างออกบนกับ72ตรงๆเลยค่ะ คลิปที่3นี่เป็นอ่างน้ำมนต์นนทิยาสิเว้าเรื่องอ่างน้ำมนต์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่างน้ำมนต์นี่เป็น2คลิปนะคะ2คลิปหมายถึงว่า แต่ละงวดนี่พระอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดอ่างน้ำมนต์มาคือศีลน้อยกับศีลใหญ่แอดมินสิเว้าอยู่เสมอว่าบ่รู้ว่ามันสิเข้าศีลใดเวลาแอดมินไปถ่ายลงคลิปก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC จดไว้รู้สึกว่าศีลน้อยนี่มีเลข5เลข0เลข1เลข6นะคะก็บ่เข้าแต่ว่ามาเข้า คลิปที่2คือศีลใหญ่นะคะสองอ่างน้ำมนต์ศีลใหญ่ในวันศีลใหญ่นะคะเข้าเพิ่นให้ มีเลข1มีเลข8มีเลข0มีเลข6นะคะที่แอดมินเว้าไป รู้สึกว่าเลขจะมาออกข้างล่าง18เต็มๆเลยพี่น้อง เลขอ่างน้ำมนต์นี่ถ้าแอดมินจำบ่ผิดนี่ ตามพระอาจารย์เพิ่นบอกนะคะ เพิ่นว่าเข้าทุกงวดแต่ว่าแอดมินบางครั้งแอดมินบ่ได้ส่องหมดทุกศีลนะคะเพิ่นว่าค่ะไปส่องหมดทุกศีลนี่บางครั้งก็เข้าศีลใหญ่บางครั้งก็เข้าศีลน้อยนะคะเข้าทุกงวดแต่ว่างวดนี้ก็เข้า18งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า56แล้วงวดที่ถัดไปนะคะเข้า05กับ270นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่างวดนี้เข้า18ล่างแล้วก็ ไปออก3ตัวหน้า3ตัวหน้าก็คือ018เลยนะคะออก3ตัวหน้าแล้วก็เข้า2ตัวล่างคืออ่างน้ำมนต์อยู่บ้านแอดมินนะคะแล้วก็สิตามให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันช่วงโควิดนะคะเพิ่นก็อนุญาตให้แอดมินไปทำทายลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งผู้ใดเพิ่นติดตามทุกคลิปที่ว่าเพิ่นมักเลขอ่างน้ำมนต์เพิ่นก็เข้าเพิ่นก็ถูกนะคะก็ขอแสดงความดีใจกับเพิ่นถูกนะคะคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีเพิ่นก็ถูกอยู่นะคะงวดนี้ถือบ่หลายค่ะถือ 2-3 หมื่นเลขเพิ่นก็เข้านะคะเดี๋ยวแอดมินสิบอกฟังว่าเลขเพิ่นเข้าจังใดนะคะ แล้วก็สิมีเลขจอมปลวกอยู่บ้านแอดมินนะคะอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงคือวัดเดียวกันนะคะมื้อนั้นไปถ่ายทำแอดมินก็บ่ได้ตั้งใจไปปานใดพ่อแอดมินเพิ่นไปเพิ่นก็เลยชวนไปนำ เฮาบ่ทันพร้อมที่จะไปปานใดนะคะเพิ่นก็ไปเพิ่นไปทำพิธีขอ เพิ่นก็ขอรู้สึกว่ามื้อนั้นน่ะ อยู่ดีๆก็ล้มพี่น้องเพิ่นทำพิธีขอธูปกับไหม้แล้วก็บ่ค่อยนี่เลย เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นแป๊บเดียวนะคะเพิ่นก็เว้าออกมาว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่น ให้เลข681ข้างล่าง85เพิ่นก็ส่องของเพิ่นผู้เดียวเว้าของเพิ่นผู้เดียวแอดมินก็เลยบ่เอากล้องเข้าไปส่อง พญาจอมปลวกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเลยนะคะว่าพญาจอมปลวก จอมปลวกให้โชค เคยให้ถูกมาแล้วไม่ งวด ให้งวดนี้ให้ได้ยังไดตั้ง3โตนะคะเนี่ยเป็นคลิปของพญา จอมปลวกให้โชคเคยให้ถูกมาแล้วให้ได้ยังไงตั้ง3ตัวนะคะเพิ่นให้681นะคะ681กับ85แต่ว่านนทิยาเห็นแค่4334นะคะก็เลยมาออก18ล่างมันก็ไปตรงกันก็เลขอ่างน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะ งวดนั้นให้50แล้วอ่างน้ำมนต์ก็ให้50คือกันนะคะมันก็มาออกคือกัน อยู่สถานที่เดียวกันอยู่วัดเดียวกันนะคะพญาจอมปลวกนี่อยู่บ้านแอดมินอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงอยู่บ้านแอดมินนะคะงวดที่ต่องวดสิมานี่แอดมินก็สิค่ะพอเพิ่นไปทำพิธีขอแล้วแอดมินก็สิไปถ่ายทำลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนำกันนะคะ ก็ต่อมานี่ก็ เป็นเลข แม่เทวีนะคะ แม่เทวีนี่แอดมินสิลงไป2คลิปคลิปแรกคือ แม่เทวีมาให้ต่องวดนะบ่เขานะคะเพราะว่างวดก้อนนี่เพิ่นให้65ก็ออก56นะคะพอเลขออกได้2มือเพิ่นก็มาหาแอดมินก็จับมาซองให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นให้137นะคะ137อยู่ใต้ข้างเพิ่นบ่เข้านะคะแล้วผ่านมาประมาณ5มื้อ ก็5มื้อนี่ก็มาเห็นอีกโตนึงนะคะบ่แม่นโตเก่าแอดมินสิลง2คลิปคลิปนี้มีแม่เทวีอยู่2คลิปนะคลิปแรกคือบ่เข้าที่ว่าแม่เทวีมาให้ต่องวด137บ่เข้ามาเข้าคลิปที่2นะคะคลิปที่2นี่เป็นโตใหม่นนทิยาสิลงไปว่า แม่เทวีมาให้เห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะแบ่งปันนะคะคลิปนั่นเขา เพิ่นให้527เนาะพี่น้องเนาะให้527ก็มาออก72บนแล้วก็ ให้53ให้527กับ53ในคลิปนั้นแอดมินสิสรุปให้เบิ่งเลยให้ฟังเลยนะคะว่าเป็น527กับ35นะคะก็เข้าไป72บนนะคะภูมิเจ้าที่อยู่บ้านแอดมินนี่ก็รู้สึกว่าจะเพิ่นจะแม่นของเพิ่นนะคะถ้าบ่นั้นเพิ่นสิบ่มาให้บางคนอาจสิว่า แม่ทีวีหลายโตก็สิให้หลายโต มันบ่แม่นนะคะเพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นบ่ออกมาให้เฮาเห็นนะคะโดนๆจังเห็นแต่ว่าแอดมินบ่ได้ไปเอาแม่เทวีบ้านอื่นมาเว้านะคะเอาเฉพาะบ้านเจ้าของเนี่ยล่ะค่ะที่เว้าให้ฟังเพราะว่าเชื่อมั่นในภูมิเจ้าที่อยู่บ้านแอดมินนะคะถ้างวดนี้แม่เพิ่นมาให้อีกเดี๋ยวแอดมินก็สิถ่ายลงช่องให้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านเบิ่งนำกันนะคะก็ผ่านไป แม่เทวีก็ผ่านไปแล้วนะคะ คุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีนี่ก็มี2คลิปนะคะแต่ว่าเพิ่นเขาคลิปแรกค่ะคลิปแรกที่แอดมินลงไปว่าคุณพ่อคุณแม่ดวงดีเดินสายทำบุญนะคะเพิ่นไปเดินสายทำบุญนะคะเขาคลิปแรกเพิ่นให้ คุณพ่อให้22กับ16 คุณแม่ให้60กับ72นะคะกับเขาคลิปของคุณแม่นะคะ เขาของคุณแม่คือคลิปเดียวกันนะคะเขาของคุณแม่เขา72เต็มๆเลยค่ะ เพิ่นก็ถืออีกคือเก่านะคะ แต่บางวันนี้เพิ่นถือบ่หลายนะคะ แล้วก็คลิปที่2ของคุณพ่อคุณแม่นะคลิปที่2ที่ว่าโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายของคุณพ่อคุณแม่ดวงดีกับพระอาจารย์โต้งนะบ่เขานะคะบ่เขาเขาคลิปแรกของเพิ่นนะคะ เขา72กสิ คลิปต่อไปก็สิมาเว้าถึงอาจารย์ล่างนะคะ อาจารย์ล่างอย่างเดียวนี่โอ้เสียดายพี่น้องยอมรับว่าเสียดายอีหลีเพิ่นให้เลขล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์ล่างอย่างเดียวนี่เพิ่นให้2 ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ ให้2 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่ง2ล่าง บนเพิ่นให้แค่0110นะคะเพิ่นวิ่ง2ล่างล่างอยู่ท้ายแอดมินก็เว้าเว้าคัก เพิ่นให้มา92 62 82 72แล้วก็52ล่างอย่างเดียวนะคะ ผลปรากฏว่าไปออก72บนเนาะพี่น้องเนาะ72บนออกเต็มๆเลยบ่ได้กลับคือเพิ่นว่า แต่ว่ามันผิดพลาดตรงที่ว่าให้ล่างออกบนเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายอีหลีค่ะ คนฉลาดจักน้อยหนึ่งก็ซื้อบนซื้อล่างกันไว้ก็อาจสิได้กำไรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเฮาซื้อเพราะความซื่อเพราะว่าเพิ่นว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นก็ซื้อตามเพิ่นนะคะก็เลยบ่ได้นะคะ มันก็ไปออกบน แต่ว่างวดสิมานี่คันเพิ่นบ่ผิดพลาดอีหยังเพิ่นส่งมาให้แอดมินก็สิลงเบิ่งอยู่ลงให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วก็อาจสิซื้อบนซื้อล่างกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเสียดายสุดอาจารย์ล่างนี่ด้านยังไงจังออกบนงวดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ชุด ต่อมานี่ก็เป็นคลิปที่ว่า แปลกจริง ๆ ตัดไม้ก่อนถึงจะได้เลขนี่ คือพระอาจารย์46นะคะ เป็นชีพของคุณพี่เฮงหลงเลี้ยงส่งมาให้นนทิยา ทายลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งนำกันนะคะ เลขเพิ่นก็มีเลขสูตรคำนวณเพิ่น มี72 82 92 42 70 80 90แล้วก็78 88 98 48นะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าเข้า72เต็มๆเลยค่ะนี่ค่ะ เลขอาจารย์พระอาจารย์46นะคะ ก็ หมดทุกคลิปแล้วนะคะแอดมินก็สิสรุปเลยว่าทุกคลิปนี้ที่เขาและแอดมินก็สิตามให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่มานั่งฟังนนทิยาเว้าตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวๆขอขอบบุญขอบคุณที่ให้การติดตาม ช่องนนทิยาพารวยก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ